โอเคครับ คลิปนี้มาในส่วนของการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับอ่ะเราก็พูดกันเร็วก่อน อันนี้เป็นปีข่าวไว้ข้อสุดท้ายแล้วกัน ส่วนข้อสอบน่าสนใจมากปีนี้ก็คือว่ามีข้อสอบง่ายถึง ยี่สิบ ข้อ กลาง เจ็ด แล้วก็ยาก สาม นี่พี่ขนาดปรับ พี่เพิ่มตามตรงนะ พี่ปรับคำว่ายากกลางง่ายแบบใหม่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าแบบกลางมีแค่ เจ็ด ข้อเองมันแปลว่าถ้าสมมติน้องทำแค่ข้อพื้นฐานได้ ยี่สิบ ข้อเนี่ย น้องคะแนนน้องพุ่งมากเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับ ข้อสอบใน part ที่เป็นอัตนัยทั้งสามทั้งห้าข้อนี้ ถ้าถ้าถ้าข้อนี้พี่ไม่ปรับว่ามันเป็นข้อกลางเนี่ย น้องจะมีในข้อง่าย ยี่สิบ ข้อ น้องมีง่ายในอัตนัยไปแล้ว สี่ ข้อนะครับ อัตนัยไปแล้ว สี่ ข้อหมายความว่า สี่ ข้อตัวนี้คูณ ห้า นะ ตัว สิบหก ตัวนี้คูณ สาม ยี่สิบ กับ สี่สิบแปด จริงๆ น้องควรคาดหวังกับการได้คะแนนในชุดเนี้ยอย่างต่ำอย่างต่ำนะครับ หกสิบแปด คะแนน อย่างต่ำ หกสิบแปด คะแนน แค่น้องจำสมการได้ แล้วแทนจิ้มจิ้มจิ้มเอา น้องคนได้หกสิบแปดคะแนนแล้วเหมือนกดดันเลยนะ พูดจาเหมือนแบบโหพี่เอามาพูดอะไรของมึงเนี่ยอะไรใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าเราพูดกันตามตรง พี่พูดแล้วใช่ไหมว่าคำว่าง่ายนิยามของคำว่าง่ายพี่คือเราแทนทีเดียวแล้วมันออกนะเรายังไม่ได้ทำการซับซ้อนอะไรทั้งสิ้นนะยี่สิบข้อน้องลองไปดูใหม่ได้นะครับพี่ไม่ได้เข้าข้างเลยหรือบางข้อน้องจะมองว่าอุ้ยมันยังใช้ข้อมูลเพิ่ม แต่พี่ก็รู้สึกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของยี่สิบเนี้ยมันแทนทีเดียวออกอ่ะ อย่างข้อสามสิบดูดี มันใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งนาทีด้วยซ้ำอ่ะถ้าพี่เฉลยดีๆไอ้อย่างข้อเนี้ยอ่ะถ้าเกิด เอ็ม พี สุด คิว บี ก็ทีเดียวออก ถูกไหมครับ แล้วยังไม่รวมถึงข้อแบบไอ้อย่างเงี้ย ทีเดียวออกเป็นข้อถ้าจะเบสิก แล้วข้อแรกๆถ้าใครจำได้นะครับ เนี่ยย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งมาเนี่ยอ่ะข้อสามอย่างเงี้ย หรือข้อข้อสี่อย่างเงี้ย หรือมันเป็นคือมันตรงไปตรงมาหมดเลยนะครับ โอเคไหมมันตรงไปตรงมาหมดเลยอ่ะ พี่ก็เลยรู้สึกว่า เออ คือข้อสอบชุดนี้นะครับ มีจริงๆไม่ได้ประหลาดใจว่าทำไมปีล่าสุดมันมีความเฟ้อ น้องๆหลายคนมีความกังวลนะ พอข้อสอบมันง่ายปุ๊บเนี่ย โอกาสข้อสอบคะแนนเฟ้อมันสูงมาก เพราะว่าถ้าคนที่เต็มตัวดีๆคำว่าเต็มตัวดีที่ว่าของพี่คือขอแค่น้องจำสูตรได้นะ แล้วน้องน้องจำสูตรได้แล้วก็พอทำพอแทนค่าเป็นน้องทำข้อสอบฟิสิกส์ได้หมดแล้วนะ อย่างน้อยเกินครึ่งด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีหน้า ปีหน้าจะง่ายแบบนี้หรือเปล่า นี่คือข้อกังวลที่หนึ่ง ข้อกังวลที่สอง ข้อสอบชุดนี้มีปัญหา การกระจายตัวข้อสอบไม่ดีเลยครับ เราย้อนไปดูไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้ามีอยู่หกข้อนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่พี่เคยพูดไปแล้วนะครับว่ากลศาสตร์ไฟฟ้ารวมกันเนี่ยน้ำหนักควรมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอเค สามสิบข้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ สิบแปด ข้อ สิบเอ็ดบวกหก โอเค not bad แต่กลศาสตร์กับไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นบทที่ใหญ่คือคือกัน กลศาสตร์ประกอบไปด้วยประมาณหกบท ไฟฟ้าประกอบไปด้วยประมาณสี่บทใหญ่ น้ำหนักมันเลยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันควรจะ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆกลศาสตร์ควรน้อยกว่านี้ข้อหนึ่ง แล้วอีกข้อหนึ่งควรเป็นไฟฟ้า เพราะว่าไอ้ความที่บอกว่าสองบทนี้รวมกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันควรจะแบบ สาม ห้า ยี่สิบห้า นะครับ น้ำหนักมันประมาณ สาม ห้า ยี่สิบห้า เพราะหกบทต่อสี่บทเนอะนึกออกไหมหกบทต่อสี่บท มัน มันไม่ใช่หกด้วยมันแบบอาจจะเป็นเจ็ดหรือแปดใช่ไหมมันจะเหมือนควรจะเป็นแบบอัตราส่วนมันควรจะแบบสองต่อหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองต่อหนึ่งก็เป๊ะเลยนะสิบสอง หกแล้วก็โอเคสิบเอ็ด หกก็ not bad นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าปีนี้ไฟฟ้า น่าสนใจที่ว่าไฟฟ้าออกค่อนข้างน้อยหกข้อ แล้วพอดูใน detail ปรากฏว่าหกข้อนี้เป็นแม่เหล็กไปแล้วสามครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอ่ะทิ้งบทไฟฟ้า พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าเวลาเราเรียนไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเรียนลำดับแล้วเรียนไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแสตรงไฟฟ้าแม่เหล็ก แล้วก็อาจจะห้อยท้ายด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหมในห้อยท้ายตรงนี้ไป พี่เชื่อว่าถ้าน้องเริ่มเรียนไฟฟ้าเริ่มเรียนจากสถิตแล้วกระแสตรงแล้วรู้สึกไม่ work อะน้องทิ้งแม่เหล็กแล้วแน่นอน โอเคทีนี้พอน้องทิ้งแม่เหล็กแล้วปุ๊บสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดน้องทิ้งแม่เหล็กอะกลายเป็นว่าจากข้อนี้น้องทำได้แค่สามหนึ่ง แล้วแม่เหล็กน้องทิ้งหมดเลย ถูกป่ะพอมันทิ้งหมดเลยปุ๊บหกในแม่เหล็กสามข้อเนี่ย มันเยอะมากนะครับแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไฟฟ้ากระแสตรงไฟฟ้ากระแสตรงมีข้อเดียวด้วยซ้ำก็คือข้อที่พี่ตีว่ายากอ่ะเนี่ยคือข้อนี้ถูกไหมครับสถิตไฟฟ้าสถิตมีสองข้อคือข้อที่เป็น อาจจะใช้เรื่องของแรงคูลอมกับสนามไฟฟ้ากับ ข้อยี่สิบสองที่เป็นตัวเก็บประจุ อันนี้อันนี้ตรงไปตรงมาไฟฟ้าสถิตที่ไฟฟ้าสถิตกับกระแสตรงไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่พอมันเป็นแม่เหล็ก ไฟฟ้าแม่เหล็กดันนะครับมีความยากอย่างข้อนี้ก็เป็นข้อที่เป็นข้อแฟนซีใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็โดดไปอีกทีนึงคือ R เอ่อ R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว บี เลยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่แค่รู้สึกว่าเนี่ยแม่เหล็กก็กระจุก นะครับ และอีกอันหนึ่งคือกลศาสตร์ครับ กลศาสตร์สิบเอ็ดข้อมี simple harmonic ไปสาม พี่ก็ประหลาดใจเหมือนกันนะว่าพี่ไปไปดูมาผิดที่หรือเปล่านะ พี่ไม่ได้ดูข้อสอบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าการที่กระจุกถึง simple harmonic ถึงสามข้อ ทำไมมันกระจายมันแย่จัง get ไหมฮะ เพราะว่า Simple Harmonic จริงๆก็เป็นบทที่ไม่ได้ใหญ่มาก โอเคมันมันมีความมันมีความหนาแน่นของข้อเนื้อหาและข้อมูลอยู่แล้วแหละแบบแบบ เฮ้ยปีนี้ Simple Harmonic ออกสามข้อเลยเหรอ แล้วสามข้อแบบทุกองค์ประกอบด้วยนะครับ อันนี้ออกเรื่องมวลเอ่อแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาใช่ไหม แล้วก็มีข้อ ข้อนี้ ข้อนี้ที่เป็นข้อที่แบบเป็นโจทย์ปัญหาท้าทายในสสวทใช่ไหมข้อนี้เป็นข้อนี้และก็มี สมการ Simple Harmonic อีก จะซ้ำย้ำคิดย้ำทำอะไรขนาดนั้นถูกไหมแบ่งไปออกปีอื่นมันก็ได้นะเนี่ยถูกไหมครับเพราะว่าตัดมาสักข้อหนึ่งแล้วไปออกข้ออื่นแล้วใช้อีกข้อหนึ่งใช้โควต้า projectile ก็ได้ปีนี้ไม่มี projectile เอองงมากเหมือนเหมือนเหมือนว่าจะมี projectile ในข้อสามแต่มันไม่ได้ใช้ไง มีการอ้างอิงคำว่า projectile แต่ไม่ได้เห็นใช้เลยเนี่ยทำไมไม่ไม่ตัดข้อหนึ่งไปออก projectile อีกทั้งอีกอย่างหนึ่งจริงๆสมบัติสสารหายไปข้อหนึ่งน้องสังเกตไหมปีนี้ไม่มีของแข็ง ปีนี้ไม่มีเรื่องของแข็งครับก็คือเรื่อง U modulus เอ่อ U modulus Young modulus ใช่ไหม stress เอ่อความเค้นส่วนด้วยความเครียดข้อนี้ปีนี้ไม่มี เฉยเลยนะครับซึ่งทุกที่ปีทุกทุกปีจะมีใช่ไหมซึ่งอ่ะสมบัติสสารโอเคสมบัติสสารปีนี้อาจจะยังพี่รู้สึกว่าโอเคสมบัติสสารปีนี้ก็ค่อนข้างกระจายแต่ก็ ปีนี้กระจายหน่อยใช่ไหม ปีนี้มีเรื่องอะไรนะ สมบัติสสาร มี มีแก๊สก็เล่นเทอร์โมไดนามิกเลยเล่นของหนักเลยแล้วก็มีทฤษฎีเชิงแก๊สโง่ๆข้อหนึ่งนะครับแล้วก็ความร้อนอ่ะความร้อนนานๆอันนี้ความร้อนไม่ค่อยออกแต่ความร้อนก็มาออกแบบตรงไปตรงมาด้วยนะครับของไหลมี ของไหลมีข้อเดียวปะของไหลมีข้อเดียวคือ เรื่องลอยจมอ่ะอันเนี้ยอันนี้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 พี่พี่พี่ยอมรับพี่พี่ถือว่า ฉลาดไม่ใช่ฉลาดเลือกออกข้อที่น่าสนใจนะครับใช้ใช้เรื่องแรงลอยตัวมาออกโอเค หายโกรธหายโกรธนะปีก่อนๆเอาแรงลอยเอาแรงตึงผิวมาออกออกเพื่อแต่มีเรื่องนี้มี Q ได้กับ เอ วี มีแบนดูลี่ออกไม่ออกนะครับ อ่ะแสงแสงก็ถือว่าปีนี้น่ารักนะครับมีการออกเรื่อง เอ่อ Snell Law ตรงนี้มี grating อันนี้ปกติ นะครับมี อ่ะอีกอันหนึ่งอย่าง สิบกับสิบเอ็ดเนี่ย แนวโจทย์เดียวกันเลย การหาจำนวนบับทั้งหมดหรือ ลำดับเลี้ยวเบน คือเหมือนหา n อย่างเงี้ยว่ามีมากที่สุดเท่าไหร่ใช้หลักการเดียวกันเลยทั้งคู่ซึ่งพี่รู้สึกว่าการออกแล้วมันกระจุกแบบเนี้ย มันทำให้ diversity หรือ การที่จะออกครอบคลุมเริ่มกลับมาแย่แล้วนะครับ คือปีก่อนหน้าที่ปีก่อนปีล่าสุดเนี่ย พี่รู้สึกว่าข้อสอบกระจายดีมากเลยรู้สึกว่าโอเครอบนี้เป็นการเป็นความรู้สึกที่ว่าข้อสอบแต่ระบบมีออกแน่นอนทุกบทอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือปีนี้ไม่มีพวกบทนำและการวัดซึ่งดีแล้วไม่ต้องออกหรอกมันแนวโจทย์มันไม่มีอะไรให้ออกแล้วไม่ต้องออกนะครับเอาเอาไปออกอย่างอื่นเถอะเสียเวลานะครับไปเพราะว่ายังไงพี่เคยพูดอยู่เสมอว่าบทนำและการวัดไม่ต้องออก เพราะบทนำและการวัดเป็นข้อสอบที่ออกมากที่สุดในวิชาฟิสิกส์อยู่แล้ว ทำไมพี่พูดอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันคือพื้นฐานไงในการแปลงหน่วยแปลง หน่วยแปลงหน่วยเปลี่ยนหน่วยตลอดเวลาใช่ไหมหรือเรื่องเวกเตอร์อย่างเงี้ยเวกเตอร์การรวมเวกเตอร์นั่นก็คือพื้นฐานในบทนำและการวัดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันออกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีข้อเฉพาะของมันเสียเวลาเปลืองโควต้าไปออกข้ออื่นเถอะเพราะว่าเนื้อหาบางบทเราเห็นอยู่แล้วบางบทอ้วนมากแน่นมากนะครับ split บทหนึ่ง split ออกที่สองข้อแน่ๆเพราะเนื้อหามันใหญ่มากอย่างเงี้ยออกไปสิ แล้วก็กระจายไปทั่วๆไม่ต้องออกซ้ำอย่างนึงเนี่ยการ คือคือพี่รู้สึกว่ามันมี concept บางอย่างที่มันออกซ้ำบ่อยมากเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ข้อสอบไม่ดีเลยนะครับแม้ง่ายดูมันจะง่ายนะ แต่ไม่ดีเลยครับมันมันกระจุกมากนั่นหมายความว่าถ้าเกิดน้องดวงดีน้องเข้าใจบางเรื่องเช่นน้องเข้าใจ concept เรื่อง เรื่อง เรื่องการใช้การหาจำนวนลำดับเลเบนที่มากที่สุดหรือว่าหาแนวแบบทั้งหมดได้กี่แนวสมมติเซียนน้องเซียนเรื่องนี้น้องก็จะประโยชน์ในเรื่องนี้โดยตรงถูกปะโดยที่ยังไม่ได้ test เรื่องอื่นเลยว่าจริงๆเอ่อ ไอ้เรื่องไอ้การไอ้ grating ตรงนี้อาจจะไปถามที่อื่นก็ได้ใช่ไหมไปถามหาความยาวขึ้นไปหานู่นนี่นั่นอะไรก็ได้อะแต่ว่าการมาเป็นอะไร มาถาม concept เดียวๆกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนนี้ก็คือ เพื่อนะครับออกออกแนวเดียวกันทำไมหรือแม้แต่กระทั่ง simple harmonic เมื่อกี้ก็ออกแนวเดียวกัน ถูกไหมครับเอ่อมวลติดสปริงหาคาบ ลูกตุ้มนาฬิกาหาคาบอีแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้ข้อสอบไม่ดีไม่ค่อยดีไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ แบบ เสียชื่อการเป็นข้อสอบ Alevel come on นะครับตอนที่เขาเป็นสมัยเก้าสามัญข้อสอบก็ดีมากเลยมาทำเสียชื่ออีกแล้วนะครับมันอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ได้ยินแม่ๆน้องบ่นเนาะก็คือเรื่องของว่าเหมือนปีที่ล่าสุดมีการเปลี่ยนผู้ออกข้อสอบอีกแล้วปีหน้าไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ว่าถ้าถ้าเอาตามที่รัฐมนตรีพูดเนี่ย ปีหน้าเราคงได้เห็นข้อสอบแบบฟรีแน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าเขาพูดแล้วว่าปีนี้จะเปิดเผยข้อสอบแบบจริงๆจังๆซึ่งมาทีนี้อาจจะได้ด่ากันให้เต็มปากเต็มคำเห็นข้อสอบตัวจริงแล้วด่าเต็มปากเต็มคำแน่นอนนะครับโอเคอ่ะก็ภาพรวมของปีนี้ก็ ประมาณนี้นะถือว่าพี่กังวล กังวลแบบนี้คือปีนี้ง่ายเกิน ง่ายเกินที่ว่าพี่พูดเหมือนเดิมนะครับมันแทนสุดมันแทนทีเดียวออกแทนทีเดียวออกเยอะ เป็นจำนวนข้อแบบนี้เยอะมาก ปีหน้ากูจะไม่เห็นแบบนี้อีกแล้วเพราะมันง่ายเกินไปและ แม้ว่าข้อสอบง่ายอย่างนี้แต่ค่าเฉลี่ยประเทศยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเลย มันมัน imply ได้ว่าอะไรมันมันมัน มัน imply หรือมันมีนัยยะที่จะบอกด้วยว่าจริงๆแล้ว ข้อสอบง่ายขึ้นแต่คะแนนไม่ขึ้นเลยเนี่ย แต่คะแนนไม่ขึ้นเลยที่ว่าคือค่าเฉลี่ยประเทศนะ แต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะมีกลุ่มที่ได้คะแนน เกินที่หลุดจากมีนไปแล้วเนี่ย กลุ่มนี้เยอะมาก นั่นทำให้คนที่มีความ มีความสามารถในการแข่งขันในระดับหนึ่งเนี่ย ก็ก็ก็เหนื่อยขึ้นนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าคนที่เตรียมตัวดี ข้อสอบแบบนี้ทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพี่ไม่ประหลาดใจเลยว่าปีที่ผ่านมาทำไม Hall of Fame คนที่ได้เกิน เอ่อ mean บวกสอง เอส ดี เนี่ยมีจำนวนเป็นแบบเยอะมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าๆนะครับ คือไม่ประหลาดใจเลยนะครับ ไม่ประหลาดใจเลย โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ เป็นบทสรุปของ Alevel ปีนี้ นั่นนั่นทำให้พี่กังวลนะครับ นั่นทำให้พี่กังวลว่าปีหน้า ข้อสอบจะไม่ง่าย นะครับ แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือขอคาดหวังว่าอย่างน้อยก็ อย่างน้อยขอให้มันกระจายข้อสอบดีกว่านี้ละกัน ง่ายไม่ว่าละกัน ง่ายก็ดีแล้วดีกับตัวน้อง เพราะว่านั่นหมายความว่าถ้าน้องเตรียมตัวเอ่อโดยการอย่างน้อยจำโจทย์หรือจำไม่ใช่จำโจทย์ไม่ผิดจำสูตรทั้งหมดที่เราเห็นแล้วเรารู้ว่าอ่านเสร็จปุ๊บเรารู้ว่าทำเรื่องอะไรพอสมการขึ้นมาลองแทนแทนดูแล้วเจอคำตอบเนี่ยมันก็ <laughs> มันก็อาจจะได้แล้วก็ได้เหมือนกันไม่ต้องใช้ความเข้าใจลึกซึ้งอะไรเงี้ยก็ก็เป็นผลดีกับน้องบางคนที่เพิ่งมาเต็มตัวหรือเต็มตัวใช้เวลาน้อยนะครับ ก็มีโอกาสแต่ก็เหมือนกันครับก็คือว่า ก็ไม่ควรประมาทเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราเอาแน่เอานอนกับประเทศนี้ไม่ได้เลยนะครับในเรื่องเฉพาะของข้อสอบเราจะเห็นมาตลอดแล้วพี่ก็อยู่ตรงนี้มาตลอดก็เห็นมาตลอดว่า เราแน่เอานอนไม่ได้จริงๆในเรื่องของข้อสอบ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาไงก็ไม่รู้ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ที่ดีที่สุดเหมือนเดิมครับทำโจทย์ให้เยอะที่สุดนี่เป็นวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้คือทำโจทย์ให้เยอะที่สุดทำข้อสอบเก่าให้เยอะที่สุดให้มากปีที่สุดเพื่อสุดท้ายเสริมสร้างประสบการณ์ส่วนตัวนะครับให้เราได้เห็นแนวโจทย์ให้เยอะที่สุดแล้วพอเราไปเจอแนวโจทย์ใหม่ๆเราจะได้มี creativity หรือมี critical thinking บางอย่างที่เราเห็นโจทย์มาเยอะ เจอโจทย์พลิกแพลงหน่อยเราอาจจะแก้ปัญหาได้แม้ว่าเราจะเจอครั้งแรกเช่นกันก็อาจจะมีแง่มุมแง่คิดที่เราจะมาแก้ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับ ซึ่งน้องบางคนไม่เห็นไม่เห็นคุณค่าของมันแล้วก็คิดว่าอยากทำอะไรแค่ประเดี๋ยวประดาวแวบๆแล้วก็ หวัง หวังว่าทำน้อยแล้วจะได้มากซึ่งมันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับพี่ขอฝากเตือนไว้ ถ้าน้องเพิ่งมารู้สึกตัวทันในช่วงเวลาน้อยๆตอนนี้ แล้วรู้สึกว่า ชีวิตจะเป็นอย่างนั้น อยากทำน้อยได้มาก อยากให้น้องระมัดระวังกับความคิดนี้นะครับ นี่เป็นคำเตือนที่หวังดีจากพี่ แม้ว่าทุกอย่างมันจะดูง่ายขึ้นทุกอย่างมันจะดูรวดเร็วทันใจน้องเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากมาย แต่เรื่องบางเรื่องน้องโกงไม่ได้นะครับ น้องต้องใช้เวลาฝึกฝนน้องต้องใช้เวลาที่จะทำให้น้องมีความเก่งหรือ ฝึกฝนให้มันมีความชำนาญในเรื่องอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่ ทำอะไรเป็นเดี๋ยวประดาวแล้วจะหวังผล ที่เกินความคาดหมายหรือเกินความสามารถที่เราจะได้ อย่าประมาทแล้วก็อย่าคิดว่าทุกอย่างง่าย ไม่มีอะไรง่าย การที่พี่มาอยู่นี้ได้ไม่ง่าย กล้าพูดได้เต็มปาก ทำโจทย์มาสามพันข้อ ก็สามพันข้อ มันถึงได้มาถึงวันนี้ที่เราถึงได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว พอเจอโจทย์อะไรแปลกๆ ก็ทำได้ ไม่ใช่เพราะว่าพี่ฉลาด ไม่ใช่เพราะว่าพี่ ไม่ใช่เพราะว่าพี่สมองดี พี่แค่ทำมาก่อน พี่แค่ทำเยอะกว่าน้องแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ พี่แค่ทำเยอะกว่าน้อง ก็เลยเป็นเหตุว่าพี่ก็เลยรู้มากกว่าน้อง ดังนั้นถ้าน้องทำได้เท่าพี่ น้องก็เป็นเหมือนพี่ จบแค่นั้นเอง ทุก skill ทุกความชำนาญบนโลกแค่ทำมากได้มาก อย่าคิดว่าทำน้อยแล้วจะได้มากแค่นั้นแหละ โอเคนะครับ โชคดีครับ